ครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ Channel Gameconlover ครับ เราอยู่กับโปรแกรม Microsoft Access กันอีกตอนหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ครับจะสืบเนื่องจากตอนที่แล้วครับ ในการทำ Data Log นะครับ เราสามารถเก็บข้อมูลผู้ใช้นะครับ การล็อกอินหรือว่าการเข้าใช้งานในเมนูต่างๆได้นะครับ ช่วงเวลาวันที่ที่ผู้ใช้เข้ามาใช้งานครับ และสิ่งที่เรายังค้างอยู่ครับ ในส่วนของการใช้งานครับ โดยปกติแล้วโปรแกรม Microsoft Access สามารถทำงานบน network ได้ บนตำแหน่งของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่า PC ในเครื่องต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องทราบด้วยว่าผู้ใช้เข้าใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับ เราก็เลยจะเก็บในส่วนของตัว IP หรือว่าชื่อคอมพิวเตอร์ที่ผู้ใช้เข้าใช้งานด้วยนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง 2 ส่วนนี้ครับ การเก็บ IP และการเก็บชื่อคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตารางนี้ก่อนนะครับ ในส่วนแรกครับการเข้าล็อกอินนะครับที่เมนูแรกเลยนะครับ ไปดูรายละเอียดเท้าความกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของ on click ครับ จากคราวที่แล้ว run SQL นะครับ มีการเก็บ Data ในส่วนของ Table Data Log นะครับ ไปที่คอลัมน์ log user log action นะครับ เก็บค่าจากตำแหน่งใดบ้างนะครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเก็บค่า IP และชื่อคอมพิวเตอร์กัน โดยเริ่มต้นจากนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตดึงฟังก์ชันที่เรามีไว้ให้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชันในการเช็ค IP แล้วก็ชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ การใช้งานครับก็ Copy ไว้ก่อนนะครับ เลือก Copy มา เสร็จแล้วเข้ามาที่โปรแกรม Microsoft Access ครับ เข้าที่ Create ครับ แล้วเลือกโมดูลครับ ลบข้อความนี้ก่อนแล้วกดวางได้เลยนะครับ เราก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมาให้ กดบันทึกครับเราใช้ว่า fxip แล้วกันนะครับ fxip local ครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันสำหรับตรวจสอบ IP ขึ้นมา ทีนี้เราจะทดสอบฟังก์ชันในส่วนของการใช้งานนะครับ เราก็มาที่ดีไซน์ครับ วาง text box ลงมาเพื่อทดสอบฟังก์ชันก่อนนะครับ วางลงมา 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ text 19 และ text 21 text 19 เราให้เป็น local IP นะครับ ตัวนี้ให้เป็น Computer name PC name นะครับ การใช้ฟังก์ชันครับ เดี๋ยว local IP นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Getmyip นะครับ จากโมดูลที่เราวางไว้นะครับ ก็จะมี Getmyip ขึ้นมาให้นะครับ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่ 2 ครับ PC name S computer name นะครับ ใส่วงเล็บปิดด้วย 2 ส่วนนี้ครับจะเป็นการตรวจสอบเลข IP และชื่อของคอมพิวเตอร์ในส่วนของเครื่องที่เราใช้งานอยู่ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ กดที่ View ครับ จะเห็นว่ามีเลข IP ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งาน และชื่อของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ เราจะนำสองส่วนนี้ครับ ไปเก็บใน Data Log ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนกันครับ เราจะเริ่มต้นที่เมนู Login ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Design View ครับ ลองดูที่ Login นะครับ Event on Click นะครับ ที่คำสั่ง run SQL ของเรา ตอนนี้มีการเขียนและส่งข้อมูลไปยัง 2 คอลัมน์ในส่วนของตาราง Data Log นะครับ ก็คือ log user และ log action ครับ เรากลับมาดูที่ Table Data Log กันอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ที่ Table นะครับ เรามี log IP อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มคอลัมน์เข้าไปอีก 1 คอลัมน์ครับ ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า PC name นะครับ เป็น short text เหมือนเดิมนะครับ บันทึกไว้ครับ เราจะเก็บ log IP และ PC name เพิ่มเติมนะครับจาก table หลักของเรานะครับ บันทึกครับ เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนในการสร้างครับ กลับเข้าไปที่ log ที่ปุ่ม login ของเรานะครับ on click ครับที่ run SQL นะครับ log action เพิ่มคอลัมน์เข้าไปนะครับ log IP และคอลัมน์ PC name ครับครับ และในส่วนของการรับค่าครับ เราจะเพิ่มคำสั่งนะครับ Getmyip ครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันในการแสดงค่า IP นะครับ และอีกหนึ่งส่วนครับ Computer Name ครับสองส่วนนี้ครับจะเป็นการส่งค่าไปยังคอลัมน์ log IP และ PC name ครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบขั้นตอนกันครับ เราเลือก User ก่อนนะครับ กด Login ครับ ครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินเข้ามาอยู่ในเมนูเรียบร้อยแล้ว เราลองมาดูที่ Table Data Log จะเห็นว่าตอนนี้ Table Data Log ของเรามีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ User ผู้ใช้ที่ล็อกอินนะครับ การล็อกอิน Action ที่เราทำงานนะครับ วันที่และเวลา เพิ่มเติมคือคอลัมน์ IP และ PC Name นะครับ ตอนนี้มี 2 ส่วนเรียบร้อย เราจะลองเพิ่มปุ่มเข้าไปในส่วนของเมนูอื่นๆครับ ไปที่เมนูครับ Design View เหมือนเดิมครับ เบิกคืนเครื่องมือครับที่เมนูแรกเราลองไปดูกันนะครับ ที่คำสั่ง run SQL นะครับ จะเห็นว่ามี log user มี log action นะครับ แล้วก็ log IP เสร็จแล้วเราเพิ่ม PC name เข้าไปอีกส่วนหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราบันทึกครับ กดปิด เซฟอีกครั้งหนึ่ง ลองมาดูการใช้งานครับ ที่ปุ่มแรกเบิกคืนเครื่องมือครับ เรากดปุ่มเบิกคืนเครื่องมือ ก็จะมาที่เมนูเบิกคืนเครื่องมือ เราลองมาดูที่ Data Log ครับ กด Refresh อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ จะเห็นว่า User A002 ครับ เข้าไปที่เมนูเบิกคืนเครื่องมือ วันที่ 3 นะครับ ตอน 10:41 นะครับ เข้าจาก IP และ Computer Name ตัวนี้ครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ เราลองมาทำที่ปุ่มที่ 2 กันอีกครั้งหนึ่งครับ ลองทบทวนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เรา Copy เลยนะครับ เรา Copy เลย ในเมนูที่ 2 ครับ On click ครับ เราขออนุญาตวางก่อนนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ Run SQL คำสั่งชุดใหม่ เราเอามาไว้ด้านบน อันนี้เป็นชุดที่ 2 นะครับ เราเปลี่ยนชื่อเมนูนิดนึงครับ เราลบคำสั่งเก่าออกไปก่อนนะครับคำสั่งใหม่ครับ ก็คือให้เขียนค่าลงไปในส่วนต่างๆที่เรากำหนดนะครับ text 1 menu bar 2 Getmyip และ computer name ครับ ลองไปดูที่เมนูที่ 2 กัน Form View ครับ เรากดที่เมนูที่ 2 ครับ มาที่เมนู HR แล้ว Data Log เก็บข้อมูลถูกต้องไหมนะครับ จะเห็นว่า A002 เข้ามาที่เมนูบาร์2ครับ ตอน 10:43 นะครับ จากเลข IP นี้และคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถเก็บข้อมูลการใช้งานของผู้ใช้ช่วงเวลาผู้ที่ล็อกอินเข้ามาในระบบได้ นะครับ ในส่วนของการเก็บ Data Log นะครับถ้าในส่วนของการใช้งานครับก็สามารถประยุกต์เพิ่มเติมในส่วนของ เมนูย่อยต่างๆนะครับขั้นตอนลองศึกษาดูนะครับลองทดสอบใช้งานดูติดขัดตรงไหนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ Microsoft Access ในตอนหน้าครับกับ Channel Gameconlover ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ